เรื่องต่อไปครับอันนี้ไม่ได้ป่วยจิตฮะแต่ทะเลาะวิวาทกลุ่มวัยรุ่นมาอีกแล้วคุณผู้ชมแล้วชาวบ้านก็บอกว่ามาทุกคืน
ค่ะ ค่ะ
แต่คืนที่ผ่านมามาเยอะเป็นพิเศษมากันเป็นสามสิบคนคุณผู้ชมเขากลัวว่าจะถูกลูกหลงเข้าสักวันหนึ่งก็เลยแจ้งตำรวจครับ
อ่าดูมันไล่ตีกัน บ้านกูเนี่ย อ่ะมาอีกมาอีกอ่ะ หอบไม้อ่ะลากไม้มา มึงตีกันสักทีดิ กูเห็นมึงลากไม้ใส่กันนานแล้วเนี่ยอ่ะ เอาเอา
คุณผู้ชมฮะคือคนถ่ายคลิปอะน้ำเสียงเอื่อมมาก
ค่ะ
แล้วคือไม่ได้ตื่นเต้นกับเหตุการณ์แล้วนะเหมือนเจอบ่อยอะนี่ดูมันดูมันไล่ตีกันขอโทษนะเขาใช้คำว่าบ้านกูเนี่ย มาอีกมาอีกลากไม้มาอีกตีกันสักทีเห็นลากกันมานานคือเขาเอื่อมแล้ว
เออๆ มาอีก ค่ะ ใช่
และจะเห็นภาพนะคุณผู้ชมนี่ลากไม้มาแบบยาวมากอะแล้วมีแสงไฟเหมือนเป็นประทัดระเบิดปิงปองเปี้ยงป้างเปี้ยงนี่นี่นี่
อืม ค่ะ นี่ ๆดูไม้สิ
โอ้โหเหมือนประกาศศักดา
โอ้โฮ คือเหมือนบ้านเมืองนี้ไม่มีกฎหมาย เหมือนเขาไม่เกรงกลัวเลยนะ เอาจริง ๆ
นั่นน่ะสิฮะ
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมนี่เป็นหลักฐานที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้นะครับขณะที่กลุ่มวัยรุ่นยกพวกวิ่งไล่ตีกันแล้วในไหนรู้ไหมนี่คือในหมู่บ้าน ไม้ขวดพลุประทัดมาหมดฮะบางส่วนขี่มอเตอร์ไซค์ลากไม้ยาวมาอีกชาวบ้านเขานอนอยู่เนี่ยเขาก็ต้องตื่นด้วยความตกใจก่อนที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแยกย้ายกันหลบหนีไปครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนของวันที่สี่มกราคมภายในซอยประดิษฐ์สโมสรที่สมุทรปราการ คุณผู้ชมฮะทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สี่มกราคมใช่ไหมผ่านมาประมาณเกือบสัปดาห์เนี่ยเราลงพื้นที่ไปเนี่ยยังพบชิ้นส่วนของพลุตกอยู่เลยนี่ฮะ ทีมข่าวเนี่ยไปคุยกับชาวบ้านครับหลายคนบอกเหมือนกันว่ากลัวจะโดนลูกหลงจากแก๊งนี้เหลือเกินกลัวจะได้รับอันตรายเหลือเกินเจ้าของคลิปที่ถ่ายด้วยเสียงเอือมๆเมื่อกี้ฮะ
แยกสองฝ่ายครับฝ่ายหนึ่ง
ก็บอกตอนนั้นกำลังนอนหลับอยู่ได้ยินเสียงคนจุดพลุและเสียงมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มวัยรุ่นก็เลยเดินออกมาดูจนกระทั่งอย่างที่เห็นนะฮะเนี่ย เปี้ยงป้างเปี้ยงป้างลากไม้กันมาเขายืนถ่ายอยู่นานนะห้านาทีอ่ะ
ค่ะ
ห้านาทีที่เขามาตีกันแล้วเขาก็ยืนถ่ายอยู่อย่างเงี้ยนับนับดูเนี่ยรวมแล้วเนี่ยสองฝ่ายเนี่ยประมาณสักสามสิบคนนะครับแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะไม่มีใครเจ็บแต่ มันเกิดบ่อยฮะเกิดบ่อยเหลือเกินเนื่องจากในหมู่บ้านเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นอาศัยอยู่แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มาตีกันเยอะขนาดนี้ก็กลัวว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะฮะชาวบ้านจะถูกลูกหลงครับ
ไม่ไม่มี
ใช่ก่อนก่อนหน้านี้ก็จะมีแต่ว่าไม่ได้เยอะๆแบบนี้ครับก็สักหกเจ็ดคนนะครับที่วิ่งไล่ตีกัน
ลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้แล้วก็พลุ แล้วก็ขวดครับที่ปาขวดใส่กันเท่าที่ดูน่าจะอายุไม่เยอะ น่าจะช่วงมัธยม
เนี่ยฮะคือถ้าเอาเท่าที่สายตาพี่คนนี้บอกเนี่ย
ค่ะ
น่าจะมัธยมด้วยซ้ำที่มาไล่ตีกันเนี่ยนะฮะ
อีกแล้วนะ ถ้าเกิด โอ้โฮ เป็นกลุ่มนักเรียนอีกแล้วอะ
เนี่ย
น้อง ๆวัยรุ่นน่ะ
ดูสิ คือจะบอกว่าจุดพลุปีใหม่ก็คงไม่ใช่เพราะว่ามากันแบบนี้ขี่เนี่ย
ค่ะ อาวุธก็เห็น ๆ อยู่ ถูกไหมคะ
เออ
แล้วเที่ยงคืนน่ะมันเป็นช่วงที่คนเขากำลังนอนหลับพักผ่อนกันแล้วอะค่ะ
เนี่ย เอออ้าวเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเหลือเกินนะฮะเอาฝากตำรวจด้วยละกัน
ค่ะ
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการนะครับก็บอกกับว่าบอกกับนักข่าวนะฮะบอกว่ารู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วส่วนใหญ่ก็ข้อมูลตรงกันคือเป็นเยาวชนก็เตรียมเรียกมาสอบปากคำดำเนินคดีต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ